โอ้โหอึดจริงๆโอ้โหดูโอ้โหหล่นจนได้ครับ โอ้ย เอาละครับกราบสวัสดีแฟนมวยทุกคนครับวันนี้เราอยู่ในศึกมวยมันส์สนั่นเมืองครับแอปprydetvครับที่เวทีมวยรังสิตครับเป็นคู่เอกคู่ highlight เลยครับเป็นการชิงแชมป์นะชิงแชมป์ว่างครับ102 ปอนด์ครับแชมป์prydetvครับระหว่างฝ่ายแดงครับทัพหน้าครับปะทะกับวันเฮงครับ เปิดมายก2เลยครับ อาจจะไม่ครบยกนะคู่นี้ ไปครับจับในแล้วมาถึงตีไปครับโอ้โหทับหน้านี่ รูปร่างดีใช้ได้เลยครับดูครับ โอ้ยรูปร่างดีครับหุ่นดีเนื้อตัวดีโอ้โดนกวาดเหลี่ยมของวันเฮงไปครับ <coughs> ตีออกไปครับ ฮุกขวาไป โยนเข่าซ้ายศอกขวาครับทับหน้า โอ้โหโดนกวาดลงไปอีกแล้วครับโอ้ยวันเฮง มาปลายครับวันเฮงครับ โอ้โหซ้ายขวากดคอมาตีครับทับหน้าพยายามขวางหน้าครับ แข้งซ้ายขี่ไป โอ้ยหักมาศอกขวาครับทับหน้า โอ้ยทับหน้าเต็มหน้าเลยครับ ไปครับวันเฮงครับเดินต่อครับ ตีไว้ครับ ตีไว้ครับ แข้งซ้ายแข้งขวา ขวางหน้าครับ ทับหน้าโอ้ยตีได้ครับวันเฮง ขึ้นแข้งขึ้นเข่า โอ้โหเตะขาขึ้นบนครับ โอ้ยเล่นขาทางโอ้ศอกขวาครับเต็มหน้าเลย โอ้โหอึดจริงๆโอ้โหดูโอ้โหหล่นจนได้ครับ โอ้ยเข้าเต็ม ชายโครงลิ้นปี่เลยครับโอ้เรียบร้อยครับถอดพันยางให้ไวเลยครับ โอ้เรียกหมอด่วนเลยครับ โอ้แชมป์คนใหม่ครับ โอ้102 ปอนด์ครับprydetvครับ โอ้โหโคตรสุดเลยครับ โอ้จบอย่างไวครับยก2ครับ เก่งจริงๆครับ โอ้โหแทงเข้าเต็มลิ้นปี่เลยครับเข่าของทัพหน้าครับ ดูครับน้ำตาลูกผู้ชายครับ โอ้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้เหมือนเดิมครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ โอ้น้ำตาลูกผู้ชายครับร้องไห้เลยครับทัพหน้าครับ โอ้เก่งจริง